มาแล้วเขาบอกว่าเพลงดังไป ขอบคุณครับผม
ขอต้องให้พี่แน็กแท็กแท็กแท็กมาฝั่งนี้ใช่ใช่พี่แน็ก
อืมนี่เป็นแผนการนะครับ เราจะได้ตัวใกล้กันขึ้น อืม มาได้เวลาครับมาได้เวลานี่ พี เค ยู เอ็น เอ นี่ พี เค
Okay.
อืม พี เค คุย
Okay, quick.
อืม
Me teach you.
yeah
And here.
อ่ะ
Here.
อ่ะเพื่อนๆเรามาเรียนวิชาคุยไปพร้อมกันครับ อืม
You know?
Again, please.
<laughs>
You sing melody ดิ
Watermelon, watermelon, power, power.
อืมพอร้องปุ๊บเข้าใจเลย
เก่งจัง
เก่งจัง
โอเค
ขอบคุณครับผม
อ่ะขอบคุณค่ะ
Watermelon Watermelon power power
Watermelon, watermelon.
อืมเพลง Watermelon ใครอย่าจำไปเล่นนะครับผม ถือว่าให้มันจบที่ไลฟ์นี้นะฮะ
Charlie.
ครับ
Uh, today วันนี้
อืม
วันนี้ White day, you know? White day.
Hey
Candy, candy day.
today candy day
Yeah.
อ้าวลืมของอยู่นั่นน่ะ
Where is my jelly?
Where's my jelly? Yeah, I have jelly.
Where, where?
อ้าวเจลลี่หายไปไหนอ่ะ ขึ้นมาลืม อ้าว ตายแล้ว เฮ้ย เตรียมดราม่ากันให้เต็มเหนียวเลยอ้าว
I want, I want a watermelon jelly.
Watermelon jelly ดี
Yeah.
อืมฆ่าตัวตายชัดเลยผมเนี่ย อ้าว
เสียงลมดัง
เสียงลมดังมาก เออ นี่มีพี่ปูเข้ามาแทนแล้ว อ้าวเจลลี่ผมอยู่ไหนที่เตรียมไว้ทีมงานเงียบขนาดนี้ อ้าวไม่มีใครฟังผมอีก เออ ได้เลย ขอบคุณทุกคนมาก ตายคาที่ครับผม
เจลลี่
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
funny ใช่ไหมอืมเออ
โอเค My jelly.
Today um Candy Day ขอให้มีความสุขมากนะครับผม
มีความสุข
อืมเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ happy happy ให้เป็นทุกวันสำคัญสำคัญ
Happy, happy. โอเค
happy หมด
ไม่เป็นไรค่ะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม เพื่อนๆเขาบอกว่าไกล
เพิ่มเพิ่ม
ลมแรง
จังน่ารักหวานมากๆมีเจลลี่
ลมแรง
you เจลลี่โชว์ตรงนี้เลยไหม
저거 좀 말라
อืม
อืม
ทำไมแบบถึงไม่ไม่พูดเก่งเหมือนเวลาแบบอยู่อยู่ที่แบบที่เกาหลีอะครับ
อีเกาหลี
เออ
อ่าเอ
อันนี้ตะกร้ามาอย่างพี่
<laughs> Oh.
ไอ้ my mom
Mom.
Can you remember my mom?
Yes, I know.
Yeah.
Oh.
อ่ะเขากินแล้วยังไม่มาอีกวันนี้
เพลง
วันนี้ my mom มา
Mom.
เจลลี่
Oh. Oh.
โอ้อร่อยมากครับ Candy Day.
No, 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 no.
You want?
Yeah.
No, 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 no.
ไอก็อยากจะทำนะครับ แต่ว่าติ๊กโตกเนี่ยเขามีกฎอยู่
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ไม่เป็นไรค่ะ
เขามีกฎอยู่ว่า ครับผมอร่อยอร่อยอร่อยเหมือนกัน
อร่อย
เขามีกฎอยู่นะครับว่าถ้าสมมติว่าใครทำท่าเหมือนแบบว่า แบบว่าใกล้ชิดกันเนี่ยมันจะบินนะครับผมเพื่อนๆอย่าอย่ายุผมมากนะครับผม อันนี้พูดจริงพูดจริงคือถ้าถ้าสมมุติว่า มีแบบการแบบทำตัวใกล้กันเกินหรือหน้าใกล้กันเกินเนี่ย TikTok เขาจะบินนะครับ พอกินปุ๊บช่องทางมาทำมาหากินของเราอ่ะหายไปเลย
เราอะหายไปแล้ว
อืม หายไปเลย
หายไปแล้ว
อืม เข้าใจ
เข้าใจ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหม
อะไรอะไรอะไร
อร่อย อืม
อืม
โชว์โชว์เนี่ยเรามาแบบ พี เค เลย พี เค นี่เป็นการเป่า
โอ้ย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 โอ้
และต่อจากนี้ก็เป็นการสู่ขอนะครับผม
ย โอ้ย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  มอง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 เตะมองเตะมองเตะมองมองเตะมองเตะมองเตะมองมองเตะ ใจเย็นลูก
ใจเย็นลูก
ใจเย็นก่อนลูกใจเย็นลูกชายรู้ว่าดีใจ
มาพายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมัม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 แม่แม่ชารี
มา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 
อาจจะคีบแป๊บแม่อาจจะคีบแป๊บนะลูก ปีนี้ลูกชาลีก็สามสิบเอ็ดแล้วแก่มากลูกโอเคโอเคลูก หน้าที่งานการงานลูกก็มั่นคง
찰리가 서른한 살이라서
ไม่ต้องแปะไม่ต้องแปะ
ไม่ต้องแปลเราสื่อสารทางทางรัก เห็นว่าลูกก็แอบชอบผู้หญิงคนคนหนึ่งแม่ก็ไม่บอกว่าเป็นใคร แม่ก็เลยจะมายกลูกชายให้หนู
ให้หนู
ใช้เลยนะแล้วมันซักผ้าอย่างงี้
เด็กไปสภา
ใช้ถูบ้านเย่ชารีไปซักผ้า
ชาลีไปสภา
ครับ
ดีมากลูกชารีไปถูพื้น
ชาลีไปทุกพื้น
ไปครับไปครับ
ชารีหิวข้าว
ชาลีหิวข้าว
ได้ครับเดี๋ยวรีบหามาให้กินครับผมอ่ากินเยลลี่ไปก่อนวันนี้
ป้อนป้อน no no ค่ะป้อนป้อนลูกจะจีบเขาอะลูกต้องป้อนนะ เอาเลยลูกกินเลยลูกกินเลยลูก ลูกเลิศมากแม่
ตับ อืมตับเออ
เอาเป็นว่าแม่ยกให้ลูกแล้วนะ
อ่า
ลูกจะใช้อะไรก็ใช้จะซักผ้าถูบ้านก็เรื่องของลูกเลย อืมรับก่อนรับเร็ว
เฮ้ยนี่มันจริงจังเลยเหรอเนี่ย
เอาไหว เอาไหวเลย
นี่ของปลอมเนี่ย
ของพร้อม รับเลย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 
เจลลี่ you can eat เออ กินได้เย่เจลลี่
ลูกจะให้เขากินเลยเหรอ
เออนี่เจลลี่
ขอร้องเถอะลูก
อ่ะลองก่อน
ขอบคุณเดี๋ยวแม่แดกเองขอบคุณนะขอบคุณนะลูกที่ส่งมา
เออ
ขอบคุณตะคงจะครีมเรื่องอะไรลูก ขอบคุณนะลูกที่ส่งมา
เออเอาดิมีอะไรอีกเปล่าเฮ้ยนี่ผู้จัดการโชว์ผู้จัดการหน่อย
โอ้
อันนี้ผู้จัดการที่มาสายยิ่งกว่าตะกล้อง
อะไรวะเนี่ย
ผู้จัดการคนนี้มาสายตลอดนะครับผม
에
เอ็มแหวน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  เปิดไม่เป็นลูกช่วยแม่ก่อน เปิดเปิดให้หน่อย
어 น่ารักน่ารัก
น่ารักนี่แหวน
โอ้
ว้าว
โอ้ Oh my god.
ไหนแหวนนะลูก
น่ารัก
แหวนอยู่ไหน
แน่
นี่ ใส่เลยใส่เลยใส่เลย ใส่ตัวเองขอบคุณนะลูก ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะลูก
ตับ
ขอบคุณนะ
ตับ อ่าเดี๋ยวเล่นได้เดี๋ยวเขาเขา
มันนาโตคิโบโซโย
Oh!
แปลว่าอะไรวะ
Oh!
ยินดีที่ได้เจออาจจะคลิปมาจ้า อาจจะคลิปมานะจ้าว่ายินดีที่ได้เจอกัน
ยาตูเฮ้ยตูมีอะไรสารภาพแม่งเขินว่ะ
เดี๋ยวแม่จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะเอาลงไปได้แล้วอุ้ยลืม อันนี้
อันนี้
การที่เรารักใครสักคน
อืม
จะต้องทำให้เขารู้ว่าเราดูแลเขาได้
แป๊บ ยังสดมากไปตัดมาจากตรงไหน
บ้านพี่นั่นแหละ
ตัดมาจากบ้านฉันเลย
ถือตลอดชั่วโมงหนึ่งระหว่างไลฟ์
โอเค
ถือไปถ้ารักเขาได้
ตัวตัวตัวโอ้ยต้นมันหนัก
เอาพวกไปจากตรงนี้เถอะ
ตับตับ
รอบหน้าไม่ต้องโทรตามเลยนะ
เฮ้ยคุยกับ อ้ำ
ให้เขาถือไปให้ถือไปให้ถือไป
อ่า
ให้ถือไป
ไป คุยกับแน่แน่
เย็ด ไม่ใครเขียนสคริปต์ขออนุญาตซูมได้ปะไม่มีคำอ่านให้ ใครเขียนสคริปต์
ให้กามินอ่านให้ฟังไง
ไม่มีคำอ่านและให้คุณ ใครเขียนวะ
วิ มาฟัง
นี่นี่นี่
내 아들은 내 아들은 당신을 매우 사랑합니다. 아
โอ้ว้าว
แปลสิแปลเข้าใจ
บอกว่า ลูกชายรัก เธอมากอ่านต่อเลยอ่านต่อ
나는 당신이 내 아들과 결혼하기를 바랍니다.
บอกว่าฉันอยากให้เธอแต่งงานกับลูกชายของฉัน
มันทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ถือไว้แต่
โอเคเออเอาดิมีอะไรต่อเออ
ถือไว้ หิวไหมอีสอีสเยลิ
เอา
Yeah, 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 yeah.
เดี๋ยว
I like, I like.
หยุดพูด หยุดพูดแล้วป้อน เดี๋ยวเขาไม่เอาเราขึ้นมาแล้วจะซวยป้อนไปจีบเขาอะ ว้าว พี่ กัดเลยกัดให้โดนเลย
เออ อืมอร่อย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 
อร่อยไหมคะอร่อยอร่อยอร่อย
ป้าบ้างเนี่ย
อืม
วัดไหนเปิดเพลงอยู่วะเนี่ย ฮะ
อืมสคริปต์มีเหมือนกันหมดเลยอะขยำ no สคริปต์ no no สคริปต์ไม่มีประโยชน์ no no สคริปต์ นี่นี่นี่น้ำหอม
น้ำหอมอืมอืมอ่ะ
น้ำหอมเย็ดน้ำหอมปุยนุ่น
อืม นุ่ม
ปุยเย็ Very good เลิศมาก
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 ผมว่าผมพูดเก่งนะวันนี้มันพูดไม่ทันจริงว่ะอ่ะ
ไร ไรชอบชอบอันไหนแบบ
ไปยืนจุ๊บกล้วย
ชอบอันไหน
Here, here.
อ๋อ
Yeah.
อันไหนคะ ชอบอันไหนคะ
Oh.
ไม่เอาเลยอันนี้เหรอ
อันนี้เหรอ
ชอบไหม ชอบไหม
ไหม
ไม่ใช่ถามว่าชอบไหมแบบไรไหม
อ่า
ไรไหม
ชอบชอบ
ชอบชอบฉีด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 พร้อมกัน ฉีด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 ทุกวันฉีด ไม่ต้องสนใจ ฉีดไปนี่ไม่ต้องสนใจ ว้าว
ว้าว
สูตรนี้มันไม่แสบตายไปเลยอะ
นี่นี่
อ่ะดมโอ้ no no no
จักรแล
เออ
กันเลย
ลูกอย่าดื้อกับแม่นะ
ไม่ไม่ผมจะบอกก่อนว่าสูตรนี้คือผมจะบอกให้ว่าแทบจะเป็นเป็นเจ้าแรกเลยนะเจ๊ตับในประเทศไทยที่ว่าเป็นแบบว่าฉีดแล้วบำรุงผิวด้วย
เฮ้ยจริงเหรอลูก
เคยเห็นหรือเปล่า
เฮ้ย
เคยเห็นเปล่าน้ำหอมบำรุงผิวได้อ่ะ
น้ำหอมแล้ว
อ่า
น้ำหอมบำรุงผิว
บำรุงผิว
Yes
บำรุงผิว
อืม
ว้าวว้าวตกใจตกใจตกใจ
โอ้
amazing
ตกใจ
เฮ้ยเขาเข้าใจนะเขาตกใจ
อ่ะตกใจ I know I know ตกใจ
Two one action ว้าว
ตกใจ
ใจหอม
Very good.
ขอเล่นบ้างดิให้ขอเล่นบ้างอยากไม่ได้ acting มานานแล้ว
อ่ะคุณดมดมนี่นี่ฉีดที่มือฉีดที่มือ three two one three two one action
โอ้ยเข้าปากเขา
Wow. One more please.
อ๋อ
อีกรอบนึง
อ๋อ มันไม่ได้กินหรอหืมขมมาก เข้าปากกูเต็มเต็ม
Really, really beautiful sound.
ๆชอบไหมคะ
ชอบ
ไรไรไร
ชอบชอบชอบ
แล้วชอบนี่ไหมนี่ชอบไหมคะ like
Yeah.
Yes.
Like like
Like นี่ไหม
Like.
ชอบลูกชายแม่ไหม
อืม
Like ไหม
เนี่ยครับผม
แล้วเธอชอบเขาไหมเธอบอกไปได้แล้วนะแหมชอบบอกกันจริงผ่านกล้องข้ามประเทศเนี่ย เจอหน้ากันแล้วก็บอกไปเลยเดี๋ยวแม่ถือต้นให้มาแม่ถือเอง คิดซะว่าแม่ไม่อยู่ตรงนี้แล้วกัน
อืมโอ้โหไอ้ตับคิดไม่ได้ดูมึงดูที่หน้าเวทีดิกี่คนอ่ะ
โลกบอกไปเลยโอ้โหน้ำหอมเต็มหน้ากูเลยหนูไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร น้ำหอมน้ำหอมเนี่ย
จีบกันเลยเร็วๆคิดว่าแม่ไม่อยู่ตรงนี้ I like I like like ไหม like ไหม
เอ้ย
Like ไหม
มันมันชูนี่
You you I like ลูกแม่ไหม baby baby ชาลีลูกแม่
น่าเขามาส่งครับให้อันนี้เออ
You I like ไหม you you
ไลไหม
บอกไปสิลูก แม่หนัก
ผมชอบคุณครับ
ผมชอบ
เออ
เอ๊ะ
ผมชอบคุณครับ
ลูก
ชอบคุณฮะ
ลูกลูกเร็วเร็วเร็วคิดซะว่าแม่ไม่อยู่ตรงนี้แล้วกัน
Oh my god.
ลูกให้ดิ
Beautiful.
เร็วๆคิดว่าแม่ไม่อยู่ตรงนี้ แม่จะแอบ
ครับผม
Oh, candy
ว้าวว้าว ว้าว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  very good ลูกเท่มาก
เรื่องธรรมดาครับแม่
Wow, 네.
ลูก smart มาก
ขอบคุณแม่มากเลยนะครับผม
와, ขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณมากครับ
Wow, thank you.
แต่ลูกค่ะ